ทุกคน นี่คือสิ่งที่ครูอยากจะบอกคุณ การที่เราจะดูดอะไรได้ก็ตาม เราต้องไม่ทอนความเชื่อเรา สมมุตินะคะ ฉันไม่มีวัน โอ๊ย บ้าไปแล้ว ฉันชีวิตฉันทั้งชีวิตไม่เคยมีเงินล้าน เอิ่ม แล้วจะมาให้ฉันคิดว่าฉันมีเงินล้าน ฉันทำไม่ได้ มันหลอกตัวเอง มันเหมือนคนวิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ โอเคค่ะ เชิญรับยาช่องเก้า ถ้าคุณคิดแบบไหน แรงโฟกัสของคุณน่ะ มันถูกฝึก เข้าใจไหมคะ มันถูกฝึกอ่ะ ฝึกให้เชื่อได้แค่เบอร์นั้นน่ะ เมื่อไหร่ที่คุณฝึกบอกตัวเองว่าคุณไม่เก่ง ยังไงคุณไม่มีทางเก่งทุกคน ลองพัฒนาค่ะ เราอย่าให้ชีวิตของเราอะค่ะ ทุกคน เป็นอย่างที่ใจเรามัน มันคิดมาเสมอว่า ฉันรวยไม่ได้หรอก ฉันขายของไม่ดีหรอก อะไรแบบนี้ค่ะ อย่าให้จิตพวกนี้มันมา control คุณ มันมานำหน้าชีวิตคุณ จำไว้เลยนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวพลังงานมันอยู่กับคุณ คุณจงจำไว้เลย คุณจะทำยังไงก็ได้ให้พลังงานของคุณน่ะมันเก่งขึ้น มันแข็งแรงขึ้น เพราะว่าครูอ่ะไม่เคยปล่อยผ่าน อะไรที่เป็นข่าวดีเพียงเล็กๆ อะไรที่แบบเล็กๆน้อยๆ อย่าปล่อยผ่านนะทุกคน ให้มันเป็นข่าวดีสำหรับคุณ แล้วคุณเกาะมันไว้ แล้วมันจะมีข่าวดีมาเพิ่ม มาเพิ่ม มาเพิ่ม เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่สายเลย ถ้าคุณจะฝึกวันนี้ อย่าฝึกให้จิต ยากจน อย่าฝึกให้จิตขาดแคลนเป็นอันขาด วันนี้ไม่ว่าคุณจะมีหนี้ วันนี้ไม่ว่าคุณจะมีงานทำหรือไม่มี วันนี้ไม่ว่าคุณจะมีเงินน้อยหรือไม่น้อย วันนี้ไม่ว่าคุณจะเจอสภาวะจิตที่เป็นอย่างไรก็ตาม อย่าให้จิตคุณน่ะถูกตัวคุณน่ะดึงเขาต่ำลงไปเรื่อยๆกับคุณ จากการที่คุณบอกว่าหาเงินไม่ทัน งานเงินเดือนน้อย อะไรอะไรก็ไม่ทำให้ชีวิตคุณดีสักที อย่าเอาคำพร่ำบ่นเหล่านี้ดึงจิตคุณลง เปลี่ยนใหม่ แล้วมาดูกันว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนได้จริงไหม เพราะครูอะค่ะเป็นคนที่ไม่ได้ฝึกวิชาอาคมมาจากไหนนะคะ แต่ครูฝึกจากสิ่งที่ตัวเองทำจริงๆในทุกวัน เปลี่ยนจากจิตภายใน เมื่อไหร่ก็ตาม ที่มันหาไม่ทันเราต้องบอกว่าอ่ะ เดี๋ยวมันจะมีที่มา เดี๋ยวเราจะได้งานที่ดี เดี๋ยวเราจะได้คนสนับสนุน เดี๋ยวเราจะได้ครูบาอาจารย์มา มาสนับสนุนค้ำจุนเรา เดี๋ยวจะมีช่องทาง เดี๋ยวจะมีคนมาชี้ทาง เดี๋ยวเราจะเจอแสงสว่าง ให้เราไปในทางบวกทางขึ้น อย่าดึงตัวเองทางลง คุณไม่ต้องห่วงเลยนะ แล้วคุณจะรักพลังงานของคุณ คุณจะรักตัวเองเหมือนที่คุณรักตัวเองตอนนี้